พี่น้องเอ้ย ตกวังซาตาขึ้น ขึ้นเทิงโพนก้นกะเด ตกวังเซขลาดลื่น ขายืนไว้ก็บ่ฟังพี่น้อง มื้อคืนก็ตื่นตี 4 เด้อพี่น้อง สวยมากก็แม่นมาคัดบักสีดา ออกตลาดง่วงง่วงมาพี่น้องมาคัดนำกันค่ะ มา มาค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่น้อง มื้อนี้แม่ยายแจ่มก็มาคัดฝรั่งออกตลาด คือเก่าล่ะแล้ว บักสีดาก็หน่วยน้อยน้อย หน่วยปลายแล้วพี่น้อง แต่ว่าหันแซ่บเด้อค่ะเด้อ ยามมื้อคืนก็บ่หลับบ่นอน ตื่นแต่ตี 4 ตี 5 ยามเช้ามา มาเฮ็ดงานก็หลับคางานตั๊วพี่น้อง บัดนี้มานั่งคัดบักสีดาแก้ง่วง นี่ออกตลาดนัดเปือยน้อย เป็นชาวสวนต้องขยัน ถ้าไม่ขยันก็ไม่ได้เงิน เก็บบ่ทันจนว่าสุก สุกจนว่าเน่า เน่าเลยค่ะ ทำบ๊วยก็ไม่ได้ มันเละ เฮ็ดบ๊วยต้องเอาเนื้อแน่นๆ เขียวๆ แหน่จักหน่อย กรอบๆ ตายังปือๆ อยู่เด้พี่น้อง ง่วงนอน ยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้าๆ เช้าบ่พอตี 4 ติดต่อกันหลายมื้อก็เป็นเพลียๆ สู้ๆ กันต่อไป ไม่ทำงานก็ไม่มีเงิน ดีแต่เป็นของเจ้าของ ธุรกิจส่วนตัว อยากเฮ็ดก็ต้องเฮ็ด บ่อยากเฮ็ด บ่อยากเฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ด พี่น้องฟังยากบ่ ชาวสวน ต้องขยัน มื้อใดเมื่อยก็บ่ได้เงิน นั่งอยู่หน้าบ้านพี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ผู้คนกายไปกายมา บางหั้นเพิ่นก็มาซื้อเอา 200 ได้ละยายแจ่มค่ากับข้าว สายมาลูกสาวก็ไปตลาด ฮอดตลาดนัดเจ้าของก็ออกนำแหน่ ออกตลาดนัด ไปนั่งเบิ่งคนย่างพี่น้อง ย่างไปย่างมา ย่างมาแล้วก็ย่างไป พอได้ค่ากับข้าวตื่มกัน เพิ่นก็สิว่านั่งจ่มหยังน้อ แม่ใหญ่อยู่ผู้เดียวสิว่า แดดคักคักมื้อนี้ แต่ว่าหั้นมีลม แดดคักอยู่แต่ว่าหั้นมีลม อากาศดีอยู่ ลานตา ทางนี้ก็เป็นป่าบักสีดา ว่าสิหาเตียงมานอนในป่าบักสีดาอยู่ ฮ่ม ก็ว่ากันไปพี่น้อง ไปไสบ่ได้อยู่ในสวน บ่มีหม่องถ่ายก็ถ่ายเจ้าของอยู่ในสวน นั่งจ่มง่อมๆ แง้มๆ อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เทิงวัดเพิ่นมีบุญอีหยังบ่ คนมาหลาย มีแต่รถคันงามๆ กายไปกายมา มาจอดซื้อบักสีดาซอยว่าหั่น ตาเว้าอยู่นี่ตาก็สิปิด วันนี้ทำไมง่วงจังเลย ทุกวันก็ไม่ง่วงขนาดนี้ หน่วยสวยหน่วยงามหมดแล้วพี่น้อง เหลือแต่หน่วยปลาย คือมังคุดหน่วยปลายเพิ่นเนาะ แต่อยู่จันทน์นี่มีมังคุดหน่วยปลายเพิ่น ดอกมังคุดยังจะกินแซ่บเด้อพี่น้อง ผู้ใดเคยกินมังคุดอย่าไปอยากกินเด้อหน่วยใหญ่ๆ อย่าไปอยากกินมันเม็ด มีเม็ด ไปกินหน่วยน้อยๆ แต่ว่าหันบ่แม่นพวกที่เป็นเนื้อแก้ว เป็นเนื้อแก้วมันก็สิแซ่บอยู่ดอกคันคนมัก กินหน่วยดอกมันหน่วยน้อยๆ น่ะ โอ้ย แซ่บ หน่วยละคำ หน่วยละคำ บ่มีเม็ด บ่มีใน มังคุด ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นอยากได้แต่หน่วยใหญ่ๆ ข้อยบ่อยากได้ดอกหน่วยใหญ่ ข้อยกินแต่หน่วยน้อย กินดอกมัน เพิ่นเอิ้นดอกมัน กินลองกองก็กินแต่ร่วงๆ แซ่บหวาน ลืมต้นแล้ว คัดสวยๆ ออกตลาด น้องเอ๋ย ตกวังซาตาขึ้น ขึ้นน้อยโพดต้นก็ดี ตกวังเซขลาดลื่น ขายังไหวกับบ่ฟัง ก็ยังว่าพี่น้อง หน่วยก็สุกแล้ว หน่วยนวลๆ ก็สุก ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน บ่มีแนวถ่ายพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ชมจนจบคลิปเด้อค่ะ มากินบักสีดานำกัน ผู้ใดชมจบคลิปก็ให้รวยๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อพี่น้อง แซ่บ ของเจ้าของมันบ่แซ่บปานใดก็สิว่าแซ่บเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ